สวัสดีครับ สำหรับบอนสีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นชายชลนะครับ ต้นนี้ทางผมเองได้จากเพื่อนนะครับ ก็คือ คุณเดโชสุขอินนะครับ หรือว่าลุงหนวด จากมันเบอรี่เขาตาเที่ยงนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของ ลุงหนวดก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ พอดีผมมีโอกาสได้ไป เที่ยวที่สวนนะครับ ที่จังหวัดนครพนม ก็ไปรับ ไม้นะครับ ที่ขอแบ่งมาปลูก ทีนี้ทาง ลุงหนวดนะครับ ได้ ให้ต้นชายชลนะครับ ตอนที่รับมาจะเล็กกว่านี้นะครับ ก็เป็นไม้ผ่าหัว ตอนนี้ก็เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าติด แต้มแต้มแดงสวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูถือว่า สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทางผมเอง ปกติแล้วบอนสีจะไม่ค่อยได้ ปลูกเท่าไหร่นะครับ คือที่มีก็ เพื่อนๆให้มาบ้างนะครับ เอามาปลูก สวยงามมากกว่า คือไม่ได้ ปลูกเพื่อซื้อขาย เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดในส่วนของบอนสีเท่าไหร่นะครับ